สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงข้ามเป็นเยาวราชหกนะคะ หรือตลาดเล่งบัวเอียะค่ะ ก็ริศพาเพื่อนๆไปไหว้ที่ศาลเจ้าเล่งบัวเอียะมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปที่ตลาดเก่าค่ะ ตลาดเก่าเยาวราชนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ข้ามถนนมาเป็นศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูนะคะ ปากทางเข้าจะเป็นผลไม้นะคะ เป็นรถเข็นผลไม้ หลายๆเจ้านะคะ วันที่ริศมาเดินคือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ บ่ายสามโมงกว่าๆค่ะ แดดดีมากเลย ตรงนี้เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ เดี๋ยวบอกทางคร่าวๆที่ริศจะไปก่อน ก็คือริศจะไปทางซอยวานิชหนึ่งค่ะ มีเพื่อนๆนะคะอ่าอยากให้พาไปดูซอยวานิชหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสถานที่เกิดตั้งแต่สมัยเล็กๆนะคะ ที่เนี่ยเป็นแบบสถานที่ที่เป็นความทรงจำของใครหลายๆคนนะคะ เป็นที่เก่าแก่ วันนี้ของขายอาจจะไม่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะเป็นช่วงวันหยุดของคนจีนนะคะ ก็ติดกันกับสำเพ็งค่ะนะคะ ตลาดเก่าเนี่ย ขวามือเนี่ยเดินออกไปหรือว่าตามซอยพวกนี้ก็จะไปสำเพ็งนะคะ ซื้อของซื้ออะไรกันนะคะ เป็นสถานที่ขายส่งพวก ทุกอย่างอะค่ะ มีทุกอย่างนะคะ พาเข้าซอย มากับลิศลิศก็จะพาเดินเข้าซอกซอกซอย ไปเรื่อยนะคะ ถนนเส้นหลักๆบางทีก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ทางขนานกับถนนเยาวราชที่ ที่สดใสแล้วก็ มีของกินหลากหลายนะคะ ยิ่งช่วงเย็นเนี่ยยิ่งของกินเยอะเลย นี่ก็คือด้านตึกคู่ขนานกันแค่นั้นเอง เจ๊คะซอยวานิชหนึ่งไปทางไหนอะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปข้างหน้าค่ะ ศาลเจ้านะคะ ตรงนี้มีศาลเจ้า ทะลุออกมาแล้ว ให้ดูปากซอยค่ะ อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ประดู่เล่าปึงเถามานะคะ เป็นตลาดเก่าค่ะ เมื่อก่อนนี้คงคึกคืนน่าดูเลยเนาะ คุ้นกันบ้างไหมคะ ใครเคยอยู่บ้างเอ่ย โรงพิมพ์บุญบุญ อ่านถูกไหม บุญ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  บุญเม้ง มีร้านรองเท้านะคะ ตรงนี้เป็นวัดชัยภูมิการามค่ะ ไม่รู้แล้วมาทางถนนพาดสายนะคะ อ่า วัดชัยค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นถนนคู่ขนานกับเยาวราชนะคะ ภัตตาคารตั้งใจอยู่ แล้วก็ยิ้มยิ้มนะคะ เป็นภัตตาคารนะคะ เดี๋ยวลิศจะให้เพื่อนๆดูปากซอยนะ ลิศไปเดินอ้อมมานะคะ ปากซอยเป็นธนาคารกรุงเทพ ห้างทองค่ะ อ่า แต้เล่าจิ้นเสงนะคะ เป็นขนมเปี๊ยะนะคะ ร้านขนมเปี๊ยะ ดูสิเพื่อนๆ วันนี้ร้านนี้ก็หยุดนะ วันนี้วันไหว้ค่ะ อาแปะระวังรถค่ะ อาแปะ ปากซอยเป็นถนนเยาวพานิชนะคะ อ่ะ ออกไปดูให้สุด ก็เยาวราชนะคะ ห้างทอง รถติดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอามาดูถนนเยาวราชนิดนึงนะคะ ไปต่อค่ะ ไปถนนพาดสายนะคะ ซอยนี้ริศเคยมาบ่อยนะริศจะมาร้านป้าอุดมนะคะ คุณป้าอุดมนะคะ ขายข้าวแกง ยี่สิบ บาท อยู่ตรงหน้าศาลเจ้าอาเนี้ยเกงค่ะเพื่อนๆ ใจดีนะคะ ใจดีทั้งครอบครัวเลย ถ้ามีโอกาสก็ตามรอยริศมานะคะ มาง่ายๆนะ เดินเข้ามานิดนึงก็จะเจอศาลแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสมาคมฮาก้าแห่งประเทศไทยค่ะ ซอยนี้เก่าแก่นะคะ หอมกลิ่นยาจีนมากเลย ในซอยนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้าร้านอะไรเยอะนะคะ ขายส่งรองเท้านี่ถูกที่สุดในจักรวาลรองเท้าขายส่ง แวะมาดูกันได้นะในซอยนี้นะคะ อาลิซจะพยายามเดินช้าๆนะคะเผื่อใครเคยอยู่นะคะ ศาลเจ้าอยู่นี่ค่ะศาลเจ้าอาเนี้ยเกงศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาทานข้าวแกงป้าอุดมนะคะ ขายประมาณถึงตั้งแต่เช้ามืดถึงประมาณเที่ยงเท่านั้นนะคะ ก็หมดแล้ว อันนี้เป็นมิตรสัมพันธ์ค่ะ กาแฟโบราณนะคะ ร้านนี้เป็นเก่าแก่เจ้าอร่อยนะคะ นี่ คนเยอะ น่ะ ออกไปก็เยาวราชค่ะ เส้นถนนหลักนะคะ ลมเย็น รองเท้าส่งทั้งนั้นเลยนะคะในเนี้ย โรงแรมชินใต้ ตรงนะคะ เยสแซค่ะ เป็นร้านกาแฟโบราณนะคะ คั่วสดๆใหม่ๆนะคะ ชงใหม่วันต่อวัน
ภาพเก่าสมัย
สวยค่ะ
แล้วข้างในก็ มีรูปภาพสมัยเยาวราช สองบาน ข้างใน
ข้างในอะเหรอคะ เป็นร้านกาแฟโบราณ
สมัยก่อนนี่มันเป็น รถลาก น้องหนูแล้ว
โรงแรมนะคะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
สองสี่ห้าเก้าค่ะ เป็นร้านนะคะ เขาเรียกต่อข้าวสารเนี่ยเพื่อนๆร้านนี้ ร้านนี้สวยนะ
เอาคำว่าตอบก็ได้
เอออุ้ยสวย อุ้ยเท่ ไหนที่ว่าอุ้ยเดี๋ยวขอขอ มันต้องปล่อยเครื่องมัน เอาเขาก็ต่อข้าวสาร หรือไม่เอา ได้แล้วแต่ยังไงก็ได้ เอาก็ได้ อ่ะบอสมาแม่ถ่ายฮะถ่ายพี่บอสหน่อยลูก ถ่ายกล้องพี่บอสไม่ใช่น้องถ่าย บอสเอาให้น้องถ่าย
ดูเก้าอี้สิคะเพื่อนๆ ถนนพาดสายนะคะ ชุมชนตอกโพอยู่นี่ค่ะ ออกไปก็จะเป็นแยกเฉลิมบุรีนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยพยายามจะออกเส้นหลักให้เพื่อนๆดูนะคะ จะได้รู้ว่าเอ้ยมาเส้นหลักเนี่ยมันจะเข้าตรงไหน ปากซอยก็คือวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารนะคะ หรือวัดเกาะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปในวัดเกาะนิดนึงนะ สวย เดินเข้าๆออกๆนะคะ เพื่อให้เพื่อให้รู้นะคะว่ามันอยู่ตรงไหนอยากให้แบบถ้าดูคลิปแล้วตามมาตามมาถูกอะค่ะ ถนนเป็นถนนคู่ขนานกับถนนหลักเยาวราชทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ก็ก่อนหน้าที่ลิศจะรู้ทางนะคะลิศก็เดินหลงๆเข้ามานะคะ เดินหลงหลายรอบอะ อันนี้ร้านอะไร ดูขลังมากเลย วัดสัมพันธวงศ์นะคะ เข้าทางด้านหน้า ถ้าตึกพวกนี้ประมาณ สามสี่ ชั้นเนี่ยก็จะสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึงนะคะ สมัยใหม่นี่ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีได้นะริดว่าเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะเป็นอาคารสองชั้นแล้วก็ ลักษณะ การออกแบบเขาจะคนละแบบอะค่ะ อันนั้นจะแบบคลาสสิกนะคะ จะขลังอะ เหมือนกับที่เป็นพวกประตูอ่าเขียวๆครีมๆอะไรพวกนั้นนะคะ จะรุ่นเก่านะคะ ตึกจะเก่ากว่า เข้าไปในวัดกันค่ะเพื่อนๆ สงบอะ ถ้าเพื่อนๆเดินตรงเยาวราชแล้วรู้สึกแบบวุ่นวายนะคะ รถติดอะไรพวกนี้ ถ้าเพื่อนๆแวะเข้ามาในวัดเนี่ยจะ คนละความรู้สึกเลยอะ วัดเกาะนะคะ ถ่ายน้อย เข้าใจทำนะคะ เพื่อนๆอันนั้นรังผึ้งหรือรังต่อรังแตนไม่รู้รังเบ้อเร่อเลย อยู่สูงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆว้าวนะคะ เป็นโรงเรียนค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือถ่ายรูปสวยมาก มีค่าบริการจอดรถนะคะ สี่สิบบาทต่อชั่วโมง ก็เผื่อเพื่อนๆแบบมาเยาวราชนะคะ ก็เอามาจอดในนี้น่าจะได้นะ ชั่วโมงละสี่สิบค่ะ นี่ค่ะ ตึกที่ลิศบอกเพื่อนๆนะคะ ว่า จะต้องร้องว้าว สวย ถ่ายรูปออกมาสวยมากตึกนี้นะ ตึกพุ่มเทียนประสิทธิ์นะคะ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เก่าแก่มาก ในกรุงเทพมีสถานที่สวยๆอย่างนี้เยอะมากเพื่อนๆ เพียงแต่เราไม่เคยเดินเข้ามาแค่นั้นเอง ไม่เคยเดินเข้ามาเจอ เราจะอยู่กันแต่แบบ ริมถนนนะคะ เปลือกของเมือง เรียกเปลือกของเมืองนะคะ เป็นพวกห้างพวกอะไรแบบนี้ ทันสมัย แต่ถ้าเข้ามาในแก่นของเมืองนะคะ เนี่ยเราจะเจอแบบเนี้ย จุดนี้ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่บันไดเพื่อนๆ ร้อนใช่ไหม ไปหลบอยู่ข้างใต้ เจ้าส้ม ตาสวยมาก โรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์ค่ะ ลาลิศจะพาเพื่อนๆเดินออกทางข้างหลังนะคะ ทะลุไปทาง ข้างหลังนี้กันนะคะ ลิ้มเอี่ยงเซ้งนะคะ ซอยวานิชหนึ่งค่ะ อย่าแปลกใจนะคะว่าทำไมร้านรวงปิดกันหมด วันนี้เป็นวันไหว้ของคนจีนนะคะ ริศพาเพื่อนๆมาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากให้ดูบรรยากาศในซอยแค่นั้นเอง เผื่อใครแบบเคยอยู่นะคะ คิดถึง สงบดีเหมือนกันนะคะ เวลาเรามาเดินแบบนี้ ไม่อย่างนั้นมันก็จะคนพลุกพล่าน จริงๆริศก็เป็นคนที่ชอบสันโดษนะ แล้วก็สมถะด้วย แต่ว่าเราก็ต้องพาตัวเองออกมาข้างนอกบ้างอะค่ะ ไม่งั้นชีวิตมัน มันไม่มีอะไรค่ะ มันไม่มีชีวา มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอะค่ะ เพื่อนๆ ต้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ ห้างขายยาโพธงนะคะ ลีไทเซ็ง เนี่ยตลาดเก่าของจริงค่ะ บรรยากาศเป็นตลาดอย่างเงี้ยนะคะ ของขายอะไรพวกนี้ เมื่อกี้ลิศมา อ่า คนละซอยนะคะ พาเพื่อนๆไปวนวัดวนอะไรมาแล้วก็เดินมาแล้วค่ะ ถนนตรงข้างหน้าเนี่ย แต่ว่ามาอีกซอยหนึ่งนะคะ ดูกันให้ฉ่ำๆไปเลย ซอยนี้ก็ยังไม่เคยเดินนะคะ ร้านรองเท้า เพื่อนๆดูซอยพวกนี้ จะทะลุกันได้หมด ออกขวาไปก็เยาวราชนะ อันนี้เป็นที่พักนะคะ โรงแรม กิจเจริญค่ะ กิจเจริญเป็นนามสกุลใหญ่นะคะ กงฤทธิ์ก็นามสกุลกิจเจริญ อืม จะมีกลิ่นเหมือนแบบ นี่จะบอกว่าเหมือน บรรยากาศแบบ ของเล่นสมัยเด็กๆที่ออกมาจากลังกระดาษอะไรแบบเนี้ย มาตามหากลิ่นนะคะ กลิ่นอายเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ ธนาคารกรุงเทพค่ะ นี่ออกมาตรงสำเพ็งอ่ะเพื่อนๆ ธนาคารกรุงเทพสวยมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น และตรงฝั่งที่ลิศอยู่นะคะ นี่ห้างตั้งโต๊ะกังค่ะ เป็นห้าง ห้างทองอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวถอยให้ดู วานิชหนึ่งนะคะ สำเพ็ง ไปให้สุดซอยนะคะ แล้วปิดคลิปนะ
ใครสนใจต้มหูบอก
สำเพ็งเนี่ยไม่ปิดนะคะเพื่อนๆ มาซื้อของได้เลยช่วงตรุษจีน แฮปปี้สแควร์นะคะ โมชิโมชิ อันนี้เป็นไทยดีพลาซ่าค่ะ และนี่ก็คือซอยวานิชหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ดูลิศจนจบคลิปเนี่ย ก็จะไม่เห็นเลยนะคะว่าลิศเนี่ยพามาซอยวานิชหนึ่งจริงๆ ก็คือเดิน วกวนไปเรื่อยเลยนะคะ ไปวัดไปอะไรมาจนครบแล้ว แล้วก็มาทะลุตรงนี้นะ
รถมอเตอร์ไซค์วินวันนี้วิ่งดี
ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปอ่าสำเพ็งนะคะวันนั้นก่อนหน้านี้มีนะคะริศมาเดินทีนึงแล้วนะก็ตรงนี้ริศก็เคยพาเข้ามานะคะ วันนี้ปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะคะก็ ตลาดเก่าเยาวราชซอยวานิชหนึ่งวัดเกาะนะคะแล้วก็ ทางด้านหลังๆค่ะห้างทองโต๊ะกัง แล้วก็ทางด้านหลังๆซอกซอยที่ไม่ค่อยได้เดินไปกันนะคะเผื่อใครเคยอยู่เคยอะไรนะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะแคล้วคลาดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ